โอ้วันนี้มาเจอกับไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็ไข่ไดโนเสาร์นะคะ เต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ นี่มีพี่ไดโนเสาร์นะคะ หัวโตนะคะ สองตัวนะคะ จะมาลักไข่ไดโนเสาร์นะคะ ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ โอ้โห ขนมแฮมเบอร์เกอร์ก็มีนะคะเนี่ย ไข่ไดโนเสาร์ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่หัวโตนะคะ สองตัวนี้นะคะ นี่ โห หน้าตาน่าเกลียดน่าชังมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ารักไหมคะน้องๆ พี่หัวโต เราจะไปลักไข่ไดโนเสาร์นะคะ นี่ ไปกันเลย อ้าว อันดับแรกเราต้องคาบไดโนเสาร์ออกมาก่อนนะคะ นี่ ช่วยกันคาบนะคะ นี่ นั่นไง ไข่ไดโนเสาร์ตัวเนี่ยค่ะ ลูกเล็กนะคะ เหมือนไข่ไก่เลยค่ะน้องๆ นี่ นี่ โห โอ้โห กิ้งกรอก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 เลยนะคะนี่ อ้าว คายออกแล้วนะคะ นี่ อ่า เดี๋ยวมาคาบไข่ใบใหญ่ได้หรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ย ไข่ใบใหญ่คาบไม่ได้นะคะน้องๆ เดี๋ยวเราคาบไอ้ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆนะคะ ออกมายืนก่อน นี่ค่ะ โอ้ เฝ้าไข่เหรอคะนี่ คาบได้ไหม ช่วยกันคาบ โอ้โห โอ้โห เหมือนจะคาบไม่ได้นะคะน้องๆ นี่ โอ้โห ไปลักไข่เล็กก่อนก็ได้นะคะ นี่ โอ้โห นี่ค่ะ นี่ ไข่สองใบ โห กลืนหายไปเลยเหรอคะเนี่ย หายไปไหน นี่ โอ้โห งำงำ นี่ กินแฮมเบอร์เกอร์ โอ้ย ไดโนเสาร์กินแฮมเบอร์เกอร์เหรอคะเนี่ย นี่ แย่งกันเลยค่ะ อ่า โอเค นี่ค่ะ แล้วก็มีไดโนเสาร์นะคะ เต็มเลยค่ะน้องๆ อ่า หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ